ดังนั้นเมื่อเราเลือกกล้องติดรถยนต์แล้วเนี่ย กล้องหน้าเนี่ยต้องเลือกตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ Sony นะครับ แบบ Mobilcam เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ มันจะให้ภาพที่สว่างนะครับ แล้วก็ชัด สวัสดีครับ วันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูกล้องระดับกลางนะครับ เป็นกล้องติดรถยนต์หน้าหลังแบบ Full เอช ดี ยี่ห้อ Mobilcam รุ่น เอ็ม เจ็ด ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้าหลังนะ หรือที่เราเรียกว่ากล้องแบบ Dual Lens นะครับ ก็คือมีกล้องบันทึกด้านหน้าและกล้องบันทึกด้านหลัง ที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นกล้องบันทึกหลังที่สามารถต่อเป็นกล้องถอยหลังได้ด้วย เมื่อต่อเป็นกล้องถอยหลังแล้ว พอเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลัง มันก็จะมาแสดงผลที่จอของกล้องนะครับ ตัวนี้ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่าทาง Mobilcam ให้อะไรมาบ้างนะครับ ในรุ่นของ เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ เมื่อเราเปิดกล่องตัวสินค้าออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีกล้องหน้านะครับ มีกล้องหลังซึ่งเป็นกล้องหลังทรงลูกเต๋านะครับ แบบกันน้ำกล้องตัวนี้ Full เอช ดี นะครับ กล้องหน้า Full เอช ดี เช่นเดียวกัน เดี๋ยวสเปคเราค่อยมาดูกันนะครับ สายกล้องหลังนะครับ สายชาร์จ ห้าโวลต์ สองแอมป์ ตัวยึดกล้องนะครับ Mobilcam เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ให้ตัวยึดกล้องแบบ สาม เอ็ม นะครับ เป็นแบบสไลด์ล็อก สาม เอ็ม ซึ่งการใช้ตัวยึดแบบนี้มันจะดีต่อการบันทึกนะครับ เนื่องจากอาการสั่นของกล้องเนี่ยมันจะน้อยลง และโอกาสที่กล้องจะหล่นลงน้อยมากนะครับ ในบ้านเราที่มันเป็นเมืองร้อนเนี่ย เราต้องพยายามใช้กล้องที่มีขายึดเป็นแบบ สาม เอ็ม นะครับ โอเค แล้วก็เป็นพวกน็อตยึดกล้องหลังคู่มือแผ่นรองฟิล์มนะครับ อุปกรณ์มีเท่านี้นะครับ พร้อมสำหรับการใช้งานกล้องรองรับ memory ตั้งแต่ สามสิบสอง จิก จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ เราก็สามารถเลือก memory มาใส่ในตัวกล้องได้ตามความจุที่เราต้องการ ทีนี้มาดูฟีเจอร์มันก็คือความละเอียดของตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าตัวนี้เป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี จอด้านหลังขนาด สาม นิ้วนะครับ มีปุ่มด้านข้าง สี่ ปุ่ม memory ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็มีช่องต่อกล้องหลังกับช่องต่อ จี พี เอส จี พี เอส เป็น option นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริม ตัวนี้นะครับ กล้อง Mobilcam เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ Sony นะครับ ดังนั้นเมื่อกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony เนี่ย เวลาที่มันถ่ายภาพหรือบันทึกภาพออกมาแล้วเนี่ย มันจะให้ความสว่าง มันจะให้ภาพที่สว่างนะครับ แล้วก็ชัด ดังนั้นเมื่อเราเลือกกล้องติดรถยนต์แล้วเนี่ย กล้องหน้าเนี่ยต้องเลือกตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ Sony แบบ Mobilcam เอ็ม เจ็ด ตัวนี้นะครับ กล้องหน้านะครับ มันมีองศามุมมองเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ส่วนกล้องหลังเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ซึ่ง องศาของกล้องหรือมุมมองของกล้องเนี่ย มันสามารถเก็บทั้งหน้ารถและหลังรถได้ทั้งหมด นะครับ อันเนี้ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย แถมฟังก์ชันของมันยังมีเรื่องของ ดับเบิลยู ดี อาร์ ก็คือระบบชดเชยแสงตอนกลางคืน เวลามีแสงน้อยนะครับ G Sensor ระบบสำคัญ เวลาชน เวลามีการกระแทกขณะเราขับรถเนี่ย กล้องมันจะล็อกไฟล์นั้นโดยอัตโนมัติ นะครับ ระบบต่างๆ ทุกระบบตัวเนี้ย มีมาให้เต็มที่ แถมกล้องตัวนี้ ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ กล้องตัวนี้เป็น supercapacitor นะครับ ซึ่งมันจะปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของแบตเตอรี่บวมจนมันระเบิดออกมา หรือมันลุกเป็นไฟนะครับ โอกาสที่ capacitor จะเสียเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากนะครับ อายุการใช้งานมันถึงยาวนาน และที่สำคัญ มันทนต่อความร้อนในเมืองไทยนะครับ ดังนั้น กล้อง Mobilcam เอ็ม เจ็ด ตัวนี้เหมาะมากสำหรับการใช้งานนะครับ ตัวนี้มี wifi ด้วย เราสามารถดึงข้อมูล ผ่านแอปพลิเคชันได้ในขณะที่กล้องทำงานอยู่นะครับ และที่สำคัญในปัจจุบันเราต้องการกล้องที่มันมีโหมดจอดรถ หรือมันมีระบบ Parking Mode ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกัน แต่ว่าต้องมีออปชันก็คือต้องมีสาย hardwire kit เพิ่มนะครับ อันนั้นเป็นส่วนของระบบ Parking Mode ซึ่งกล้องตัวนี้มันมีทุกอย่างมาให้ cover ทั้งหมดแล้วนะครับ ดังนั้นลูกค้าที่สนใจกล้อง Mobilcam เอ็ม เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นกล้อง Full เอช ดี หน้าหลัง ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่าง เบอร์ที่อยู่ท้ายคลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ตัวอย่างของภาพจากกล้องนะครับ เราจะลงไว้ให้ท้ายคลิป เดี๋ยวลูกค้าดูได้นะครับ ขอบคุณครับ